คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ อยากจะกดเจลล้างมือมาล้างมือให้สะอาด แต่ตัวขวดดันสกปรกซะเอง
กดกดกดล้างกดแม่ง
หรือกดเจลล้างมือแต่ดันหันด้านไม่ถูกสักที
ไงเพื่อน เชี่ยมีใครเห็นปะวะ เอาไอ้สัตว์ ช่างแม่งแล้วกัน
หรือจะกดเจลล้างมือแต่ขวดก็ลื่นซะเหลือเกิน
โอ้โอ้ชิดลื่นลื่นลื่น
หรือถือของมาเต็มไม้เต็มมือ ใจก็อยากจะกดเจลล้างมือ แต่ก็กดไม่ได้
แม่งเอ้ยของเต็มไม้เต็มมือเอาไปเลยละกัน
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปหากคุณใช้นี่ เครื่องกดเจลล้างมือแบบเท้าเหยียบ ตัวเครื่องทำมาจากท่อ พี วี ซี แข็งแรงทนทาน สามารถนำขวดเจลล้างมือของมหาวิทยาลัยมาใส่ได้เลย ใส่ขวดและเติมเจลได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องถอดหรือเปลี่ยนเครื่องให้ยาก สะอาด ปลอดภัย ห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และยังมีแป้นเท้าเหยียบที่นุ่มนวลชวนสัมผัส ทั้งหมดนี่ ประดิษฐ์โดยกลุ่ม คอนทราส นี่นี่นั่นไง เหยื่อของเรามาแล้ว
อืมโห my god มันคืออะไรวะเนี่ย
โอ้โหมึง มันดีมากเลยมันคืออะไรวะแบบ
ตื้นตาตื้นใจโอ้โอ้โอ้อ๋อโอ้อะไร
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เอ่อใช้ใช้เครื่องนี้แล้วรู้รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันเยี่ยมมากๆเลยค่ะมันมันดีมากๆเลยค่ะมันสะอาด
มันดีจริงโอ้ my god โอ้ my god
มากเลยค่ะ
ฉันฉันตื้นตันตื้นใจโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วโอ้โอ้
อ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
มันนี้ไม่ไหวเลยนะคะแบบไม่เคยเห็นมาก่อนว่าแบบมีเครื่องนี้ด้วย
โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อึบอึบโอ้
มันสะอาดไหมครับ
โอ้
สะอาดมากแบบโอ้โหไม่ไหวแล้ว
ที่สุดฉันดีใจ my god ภูมิใจจริงๆ อือหือ
ใช้เครื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ๊ย ดีมากเลยค่ะ ตรงที่ทำอย่างงี้นะคะ มันไม่สะอาดมากเลยค่ะ แบบว่าไม่ต้องไปนั่งแบบว่าใช้เลย
อืม
เอา เอาเจลมาล้างมือเลยนะคะก็แบบว่าอย่างงี้เลยนะคะ
อ๋อ
แต่ทีนี้นะคะ แล้วการที่แบบว่ามา มากับสามีนะคะ ก็แบบว่าต้องมานั่งกดเจลให้กันน่ะค่ะ ก็เลยแบบว่าลำบากมากเลยค่ะ ก็ต้องมาช่วยกันกดนะคะ
อ๋อครับ
บางทีก็กดด้วยกัน
แล้วคุณล่ะครับ
ก็เครื่องนี้ดีมากเลยครับผมมันใช้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยไม่ต้องแบบวุ่นวายอะไรมากใช้ง่ายๆแล้วก็สะอาดด้วยครับผมครับ
แล้วมันแล้วมันแบบว่าต้องใช้มือไหมครับ มันเปิดมือไหมครับ
ไม่ต้องเลยครับเหยียบอย่างเดียวง่ายๆสบายเลยมาใช้กันเยอะๆนะครับผม
ขอบคุณครับ
อาทิตย์นี้คุณซักกางเกงในแล้วหรือยังครับ
ไม่ยังไม่ได้ซักเลยค่ะโอ้ยดีมากเลยค่ะไม่ต้องกางเกงในก็ใช้ได้ค่ะ
โอ้ยกลับหน้ากลับหลังเอาครับ
มันเกี่ยวอะไร
กลับหน้ากลับซ้ายด้วยค่ะ
ทุเรศว่ะเหี้ย
ค่ะเนี่ยตัวเองเขาไปใช้เอาไปดมด้วยค่ะหลายวันเลย
โอ้ย อืมเอาไปตากเครื่องรู้ไหมครับ
ดีค่ะดีดีมากเลยค่ะ
แล้วคุณล่ะครับ
อ๋อผมซักแล้วครับเมื่อกี้
ไม่ใส่กลับหน้ากลับหลังเอา
ไม่ทุเรศเหมือนกันครับก็อันนี้ก็ดีครับดีจริงใช้ใช้บ่อยๆแล้วใครไม่ใช้พ่อตาย
ใช้ใช้ตากผ้าใช่ไหม
ฮะรถกูหรือเปล่าแล้วล่ะ
โอเคครับผมครับ